กองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF ความเป็นมาของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ จากการประชุม United Nations Monetary and Financial Conference หรือที่รู้จักกันในนาม Bretton Woods Conference โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซี สหรัฐอเมริกา และมีฐานะเป็นทบวงการชำนาญพิเศษของสหประชาชาติ องค์การการเงินระดับนานาชาติ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นหน่วยงานกลางระหว่างประเทศในการดูแลและให้เกิดเสรีภาพในตลาดปริวรรตเงินตราของโลก จุดประสงค์ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หนึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมให้การค้าระหว่างประเทศขยายตัวอย่างมีเสถียรภาพ สร้างความเป็นธรรมในระบบการจ้างงาน สอง เพื่อสนับสนุนให้เกิดเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ โดยการควบคุมระดับอัตราการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศสมาชิกให้อยู่ในระเบียบ สาม เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางการเงินระหว่างประเทศ โดยการให้คำปรึกษาและความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาทางการเงินระหว่างประเทศ สี่ เพื่อก่อตั้งและพัฒนาระบบการชำระเงินของรายการบัญชีเดินสะพัดระหว่างประเทศสมาชิกด้วยกัน และยกเลิกระเบียบข้อบังคับควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศสมาชิก ห้า เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประเทศสมาชิก และเปิดโอกาสให้ประเทศสมาชิกมีสิทธิใช้ทรัพยากรของกองทุนการเงินระหว่างประเทศในการปรับปรุงดุลการชำระเงิน โดยให้คำแนะนำด้านเทคนิค หก เพื่อเป็นตัวกลางในการติดตามดูแลความไม่สมดุลของดุลการชำระเงิน และให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศสมาชิก บทบาทหน้าที่ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หนึ่ง ส่งเสริมเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนผ่านนโยบายการกำหนดค่าเสมอภาคของเงินตรา สอง การให้ความช่วยเหลือกับประเทศสมาชิกที่ประสบปัญหากองทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศอย่างรุนแรง สาม การบูรณาการและพัฒนาเศรษฐกิจของโลกเพื่อยกระดับมาตรฐานการครองชีพของประชาชนในประเทศสมาชิกให้อยู่ในระดับที่ดีขึ้น และส่งเสริมการพัฒนาการผลิตเพื่อส่งออก สี่ การให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษา ทั้งลักษณะของการป้องกันปัญหาทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้น หรือการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องใหม่ๆ ให้แก่ประเทศสมาชิก ประเทศสมาชิกขององค์การการเงินระหว่างประเทศ ปัจจุบันกองทุนการเงินมีประเทศสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศ เพิ่มจาก ยี่สิบเก้า ประเทศเมื่อปี สองสี่แปดแปด และประเทศล่าสุดที่เข้าร่วมคือ สาธารณรัฐนาอูรู ทั้งนี้ ประเทศที่จะเข้าร่วมกองทุนการเงินระหว่างประเทศ จะต้องสมัครเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติเสียก่อน ถึงจะเข้าร่วมได้ ความสัมพันธ์กับประเทศไทย ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ สี่สิบสี่ ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ในวันที่ สาม พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า โดยมีธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเข้าร่วมกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ผลงานของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หนึ่ง ด้านการเงินสาธารณะ ช่วยให้รัฐบาลระดมรายได้ได้ดีขึ้น และจัดการค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านนโยบายภาษีและศุลกากรปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน เช่น โรงเรียน ถนน และโรงพยาบาล สร้างเครือข่ายความปลอดภัยทางสังคม ส่งเสริมความโปร่งใส ดึงดูดการลงทุนมากขึ้น สอง นโยบายการเงินและการเงิน ทำงานร่วมกับธนาคารกลาง เพื่อปรับปรุงกรอบและนโยบายด้านการเงินและอัตราแลกเปลี่ยน และร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลภาคการเงินและหัวหน้างานเพื่อเสริมสร้างระบบการเงินและการกำกับดูแลด้านการธนาคาร สาม งานด้านพัฒนาศักยภาพของ IMF ยังช่วยประเทศต่างๆ ในการจัดการลำดับความสำคัญของการพัฒนาโดยเน้นที่ส่งเสริมการรวมและการลดความเหลื่อมล้ำ IMF ฝึกอบรมผู้กำหนดนโยบายเพื่อดำเนินการตามนโยบายที่ครอบคลุม เช่น การปฏิรูปรายจ่ายและเงินอุดหนุนการเก็บภาษีแบบก้าวหน้า และการรวมทางการเงิน สี่ ช่วยสร้างกรอบการทำงานที่แข็งแกร่งและแผนการจัดการทางการเงินสาธารณะ เพื่อให้ประเทศต่างๆ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ ช่วยในการติดตามความเสี่ยงอย่างเป็นระบบต่อความมั่นคงทางการเงินจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ